รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
แต่ก่อนนี้ก็ทำนาตลอด แต่เล็กก็ไปกับพ่อกับแม่ตลอดก็เลย ญาติพี่น้องเขาก็ ไปทำงานที่อื่นหมด เราก็ลูกชาวนาก็เลยได้ทำนา เพราะว่าไม่ได้เรียนหนังสือเหมือนคนอื่นเขา แม่เห็นแล้วว่า คนอื่นเขาไปแล้ว พอแก่ตัวมาก็กลับบ้านเดิมนั่นแหละ ก็คิดว่าเอาทำไว้ให้ลูกให้หลานนั่นแหละ
สวัสดีครับ คุณผู้ชม ขณะนี้คุณกำลังรับชมรายการคนเปลี่ยนโลก รายการที่จะสร้างแรงบันดาลใจจากคนบันดาลใจ ที่จะปลุกให้คุณผู้ชมลุกขึ้นมาทำอะไรเพื่อเปลี่ยนแปลงตัวเองและโลกใบนี้
ว่า
แต่ว่าเพียงพอไหม
ตราบใดที่เรายังมีหนี้มีสินนะคะตราบใดที่เรายังต้องใช้หนี้กองทุนกยศก็ดีหรือเอ่อธกสก็ดี นะคะเราเราก็ต้องถีบตัวเองนิดนึงเราก็คือต้องหาต้องอาจจะเป็นแบบว่าพืชหลักใหญ่ๆพืชเศรษฐกิจใหญ่ๆของเราสักอย่างหนึ่ง
อืมฮึ
นั่นก็คือเอาไว้สำหรับให้เราอยู่รอดตราบใดที่เราปลดหนี้หมดคำว่าพอเพียงคำว่าเพียงพอมันจะอยู่ของเราอยู่ในตัวเราทุกๆคนอยู่แล้ว
ในสัปดาห์ที่แล้ว คุณผู้ชมก็คงจะได้เห็นการเปลี่ยนแปลงโลกของคนรุ่นใหม่อย่างสองสามีภรรยา พี่บีพี่หมูที่ผันตัวเองมาเป็นเกษตรกรแบบผสมผสานจนกลายมาเป็นเกษตรกรตัวอย่างไปแล้วนะครับ วันนี้เราจะพาคุณผู้ชมมาผ่อนคลายสบายอารมณ์ กับวิถีชีวิตที่แสนจะเรียบง่ายของคนเปลี่ยนโลกจังหวัดกาฬสินธุ์ตอนนี้คุณผู้ชมพร้อมกันหรือยังครับ ถ้าพร้อมแล้วก็ไปกันเลยครับ คุณผู้ชมครับ วิถีชีวิตแบบพอเพียงในความหมายของคุณผู้ชม หมายถึงอะไรกันบ้างครับแหมก็คงจะหลากหลายคำตอบกันเลยใช่ไหมครับ ถ้าอย่างนั้นวันนี้เราลองมาดูวิถีพอเพียงในแบบของแม่กุหลาบกันดีกว่าครับ ซึ่งวันนี้คุณแม่ได้นัดเราเอาไว้ที่ไร่ของแก โอ้โห แม่กุหลาบปลูกอะไรบ้างครับเนี่ย โอ้ยเยอะจัง
มีมะม่วงหลักนะคะ คือมะม่วง ต่อไปอีกแปลงหนึ่งจะลงกล้วยน้ำว้า เพราะว่าใบตองเราก็ได้ใช้หัวปีเราก็ ขายได้อย่างเงี้ย แต่ตะไคร้อย่างเงี้ย ตะไคร้แม่ก็ลงไว้ มีคนเขามารับ แต่ก่อนแม่ก็ลงไปเล่นๆอย่างนั้นแหละ พอดีเขามาเห็นเขาก็เลยมารับ พอดีเขาก็เลยแนะนำให้ปลูก มีข่ามีตะไคร้อย่างนี้แหละ แม่จะลงไว้ หลักคือมะม่วงกับกล้วยน้ำว้า สิ่งไหนที่เรากินคือเราลง สิ่งไหนที่ปลูกเรากิน กินได้คือปลูก
ว้าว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 ปลูกทุกอย่างที่กินได้แบบเนี้ยผมขอสมัครเป็นผู้ช่วยแม่กุหลาบได้ไหมครับเนี่ยผมเลี้ยงง่ายกินง่ายได้ทุกอย่างเหมือนกันนะครับ <laughs>
เพราะว่าเราจะลดต้นทุนเราคือเราไม่ได้ซื้อไง แล้วก็ถ้าเราซื้ออย่างเงี้ย ก็ไม่รู้มันมีสารพิษหรือเปล่า นี่แม่คิดว่าแม่กินของที่ไม่มีสารพิษ คือใบมะกรูดแล้วก็เก็บจากไร่ตะไคร้อย่างเงี้ย คือวิถีชีวิตของแม่แม่ทำง่ายๆ เรียบๆอย่างนี้แหละ
ที่แท้การปลูกพืชที่กินได้ในความหมายของแม่กุหลาบก็หมายถึงการลดต้นทุนค่าใช้จ่ายในครัวเรือนนั่นเองนะครับคุณผู้ชม
เรามีที่ดินที่แม่ให้ไว้ พ่อให้ไว้แล้ว เราก็ต้องรักษาไว้อย่างเงี้ย แม่คิดว่าแม่มีความสุข เพราะว่าเราไม่ได้ซื้อที่ดินใหม่ <laughs>
ขอปรบมือให้กับไอเดียชีวิตพอเพียงของแม่กุหลาบที่ต่อยอดจากที่ดินของแม่นำมาใช้ประโยชน์ได้คุ้มค่าจริงๆครับและตอนนี้เราแวะไปดูชีวิตพอเพียงของคนเปลี่ยนโลกคนอื่นๆบ้างกันดีกว่าครับ
คือ การนำเข้าสู่หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง อันที่จริงเป็นเรื่องที่ถ้าพูดถึงในหลักการทฤษฎี เป็นเรื่องที่ฟังแล้วก็ผ่านๆไป เพราะว่าเป็นเรื่องของเกี่ยวกับปรัชญา ทีนี้อันนี้อาจจะไม่ลึกซึ้งนะครับ ทีนี้ประเด็นสำคัญอยู่ที่ว่า เราลงมือปฏิบัติจริงนะครับ ให้เห็นผลเป็นรูปธรรม พอเราทำตรงนี้ขึ้นมาปุ๊บ นะครับ การกระทำนี่เป็นเรื่องที่ไม่ต้องสอนยากแล้วคนอื่นเห็นก็จะ ก็จะคล้อยตามเราแล้วก็ทำตามไปด้วย แม้แต่เด็กนักเรียนเอง เวลาเรา อธิบายถึง ภาคทฤษฎีภาคอะไรนี้แล้วเขาก็อาจจะไม่เข้าใจ พอลงมือปฏิบัติเขาก็มีความสนุกสนานและเข้าใจ แล้วก็เกิดความกระตือรือร้นในการ เรียนรู้เรื่องเศรษฐกิจพอเพียง
และด้วยวิธีการนี้จึงทำให้ครูสดใสกลายเป็นแบบอย่างให้กับนักเรียนได้นั่นเองครับคุณผู้ชม
คุณต้องมีพืชเศรษฐกิจในแปลงนาของคุณ ไม่ใช่แค่ข้าวอย่างเดียวข้าวเนี่ยครั้งเดียวคุณขายเนี่ยคุณตูมครั้งเดียวได้เงินแสนหนึ่งอะแต่คุณปีหน้าคุณต้องใช้เงินแสนหนึ่งเนี่ย ใช้ไปเรื่อยๆจนไม่มีการต่อยอด แต่ถ้าหากคุณปลูกพืชอย่างอื่นเข้ามาแซม ไม่ว่าจะเป็น พืชสวนครัวเองก็ดีอะไรก็ได้ที่คุณถนัดอะ
อะไรก็ได้ที่มันเป็น ที่คิดว่าเป็นอ่าเป็นตัวหลักเป็น
อืม
เป็นตัวเศรษฐกิจเป็นตัวชูโรงให้เราอะนะ
ค่ะ แล้วมีผลผลิตออกตลอดอย่างเงี้ย
ครับ
คุณก็จะมีกินตลอดทุกเดือนทุกเดือน คุณจะไม่แบบว่า เฮ้ย เดือนนี้ลูกขอแล้วอะ ค่าเทอม เดือนนี้แม่หนูต้อง summer พ่อหนูต้องไปออกแคมป์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ คุณจะวิ่งหาเงินจากไหนถ้าคุณไม่มีกิจกรรมในนาทำ
พี่หมูพี่บีพูดได้ถูกต้องและโดนใจมากเลยครับ อ่าถึงคิวพ่อสุทนแล้วนะครับชีวิตพอเพียงคืออะไรครับพ่อ
แล้วตัวผมปกติเองก็ปลูกผักเล็กๆน้อยๆแล้วพาน้องพานุ่งเขาปลูกของในนี้ขายก็ตกหนึ่งปีหนึ่งปีหนึ่งก็รายได้หมุนเวียนก็หลายหมื่นอย่าง ผมเลี้ยงหมู หมูผมก็ตกปีหนึ่งก็ได้เจ็ดแปดหมื่น อย่างอย่างไม่ได้เลยไม่ได้เลยก็สามสี่หมื่นนี่นอนๆครับ ปีที่แล้วผมขายได้แสนกว่าบาทเลี้ยงหมูสิบกว่าตัว นี่คือการออมการการอยู่กับบ้าน การเรานำความรู้มาประยุกต์ใช้กับชีวิตประจำวัน
แม่ พ่อสุทนของเราก็ไม่ธรรมดานะครับเห็นเงียบๆแต่เก็บรายได้เพียบเลยนะครับโอ้โห เดี๋ยวช่วงหน้าแม่กุหลาบกำลังรอเราอยู่ครับเพื่อจะพาเราไปตะลุยวิถีเกษตรพอเพียงของคุณแม่กันต่อแต่ช่วงนี้พักกันสักครู่เดียวครับ
ปัญหาไม่มีน้ำค่ะมันเลยเอ้าจะทำยังไงได้ เราจะทำยังไงข้าวมันถึงจะได้กินอย่างเงี้ย
สนับสนุนโดยไทยเบฟอยู่กับคุณทุกช่วงเวลา กลับเข้าสู่ช่วงที่สองของรายการคนเปลี่ยนโลกซึ่งแม่กุหลาบกำลังรอเราอยู่แล้วนะครับวันนี้เราจะได้เห็นโลกที่เปลี่ยนไปจากโลกแห่งความสิ้นหวังท้อแท้ในการทำการเกษตรมาสู่โลกแห่งเกษตรพอเพียงในแบบฉบับของแม่กุหลาบน่าสนใจอย่างไรมาติดตามกันต่อเลยนะครับ
ว่าจะแต่งกิ่งมะม่วงสักประเดี๋ยวก็เข้าไปหาหลานเหมือนเดิม เกี่ยวไปไหนเนาะเกี่ยวเกี่ยว
วันนี้อารมณ์ดีซะเหลือเกินนะครับแม่กุหลาบโอ้โห
ร้อยสิบสองต้นค่ะ แต่ก่อนมันเป็นร้อยสิบเจ็ดต้นพอมันไอ้นั่นแต่มะม่วงมหาชนกนะร้อยสิบสองพอดีแม่ก็เอา โชคอนันต์เอาอะไรมาเสริมมั่งแล้วก็เอามะขามป้อมมาลงด้วย เผื่อให้มันมีทุกอย่าง
แม่ ปลูกทุกอย่างจริงๆเลยนะครับแม่กุหลาบเนี่ย
ลงไปเรื่อยๆ แม่ก็จะไม่ปลูกเยอะหรอกของกินนะพวก มะละกออะไรอย่างนี้ก็ปลูกพอได้กินเราไม่ค่อยได้ขายกัน ค่ะตะไคร้อย่างนี้ พอโครงการแก้มลิงหนองเลิงเปือยเข้ามาแม่คิดว่าจะลงหมดเลย เพราะว่าถ้าเราลงเยอะๆถ้าอย่างมะม่วงนี้ถ้าถ้าเวลามันออกใช่ไหมถ้ามันออกเยอะมันก็ถูก เราก็จะขายไม่ได้ ก็เลยคิดว่าจะลงกล้วยกล้วยนี่มันขายได้ทุกอย่าง
ปลูกพืชเยอะขนาดเนี้ยมีการใช้สารเคมีบ้างหรือเปล่าครับคุณแม่กุหลาบ
แต่ก่อนนี้แม่ใช้นะ แต่ก่อนนี้ใช้ ใช้ปุ๋ยเคมีนี่แหละแต่ไม่ไม่ได้ฉีดยาฆ่าหญ้าหรืออะไรอย่างคนอื่นเขา เพราะว่าแม่ไม่ไม่ใช้อยู่แล้วแล้วตัวเองก็แพ้อยู่แล้วแพ้พวกสารเคมีพวกอะไรอย่างนี้ ก็ไม่แตกต่างกับคนที่เขาใช้อ่ะ คนที่เขาใช้ปีนี้เนี่ยของแม่ไม่ได้ใช้ปุ๋ยเคมีเลยเนี่ยเขาใช้เป็นตันเขาบอกยังไม่ได้ข้าวเท่าแม่เลย เพราะแม่แม่ใช้ปุ๋ยคอก มันมีเรามีบัวใช่ไหมแล้วขี้วัวขี้ไก่อย่างนี้แม่ก็เอาไปใส่ พอ ว่างงานหรืออะไรอย่างนี้พอมีเวลาแม่ก็เอาทำ คือทำไปเรื่อยๆเราไม่ได้หักโหมอะไร พอถึงเวลาเราออกมาอย่างนี้เราก็เอาถังใส่หาบไปใส่อย่างเงี้ย
สุดยอดจริงๆครับแม่กุหลาบงานนี้สงสัยจะมีคนมาขอสูตรเพียบแน่ๆเลยนะครับแต่เห็นคุณแม่บอกว่าแต่ก่อนแม่มีปัญหาใหญ่อยู่หนึ่งอย่างที่สำคัญมากปัญหานั้นคืออะไรครับ
ปัญหาไม่มีน้ำค่ะ
โอ้โหปัญหาเรื่องน้ำปัญหาใหญ่สำหรับเกษตรกรเลยนะครับเนี่ยเออ
แต่ก่อน มันแล้งใช่ไหมเราจะรอแต่น้ำฝนอย่างเดียว พอรอน้ำฝน ข้าวบางทีมันก็จะตอนที่เราจะทำบางปีมันเราจะทำนี่มันก็แล้งไม่มีฝนมามันมาช้าไง เราก็ต้องรออย่างเดียวแม่ก็คิดว่าเออจะทำยังไงนะ วันนั้นปีปีที่แม่คิด มากๆนี่คือปีนั้นทำแล้วข้าวมันตั้งท้องมันแล้งไง มันแล้งเอ้าจะทำยังไงได้ เราจะทำยังไงข้าวมันถึงจะได้กินอย่างเงี้ย
เอาละสิครับแล้วตอนนั้นคุณแม่จัดการกับปัญหาน้ำอย่างไรครับเนี่ย
แม่ยอมเสียตังค์จ้างให้คน ที่เขามีนาที่มีน้ำคลองผ่านน่ะจ้างให้เขาเอาด้วยแล้วก็ซื้อปุ๋ยให้เขาด้วย หมดเป็นพัน เพราะว่าเราถ้าเราลงทุนหนึ่งพันบาทเนี่ยข้าวที่นาได้หมดใช่ไหม มันก็คุ้มอยู่แม่คิดว่าอย่างเงี้ย คือถ้าตามใจคือเราอยากได้ไงถ้าถ้าเราอยากได้เราต้องลงทุนแม่คิดว่าอย่างเงี้ย
แม่ เรียกได้ว่าสมัยแต่ก่อนอะไรที่จะทำให้ได้น้ำแม่ยอมทุกอย่างเลยนะครับถึงจะเสียเปรียบก็ยอมนะเนี่ยแล้วจุดพลิกผันของแม่อยู่ตรงไหนครับเนี่ย
คือแต่ก่อนนี่ชีวิตของเรา อยู่ที่บ้านนอกใช่ไหมอยู่ที่บ้านนอกเงี้ยแต่ก่อนนี้ยังไม่มีโครงการอะไรมาสนับสนุนเราเราก็ทำวิถีชีวิตชาวบ้านเราไปเรื่อยๆแต่พอโครงการแก้มลิงหนองเลิงเปือยเข้ามาเราก็รู้ว่าวิถีชีวิตต่างๆนี่เปลี่ยนไปมากเลย
อ้อเพราะน้ำเป็นหัวใจสำคัญของทุกชีวิตนั่นเองครับเมื่อน้ำดีการจัดการน้ำดีส่วนอื่นๆก็จะดีตามมาเองครับคุณผู้ชมอย่างเช่นชีวิตของแม่กุหลาบเป็นต้นและนั่นก็คือจุดเริ่มต้นแห่งวิถีเกษตรพอเพียงนั่นเองครับ
น้ำสายนี้จะเอาน้ำจากหนองเลิงเปือยน่ะมันมีวาล์วน้ำปีนี้ได้สูบแล้ว สองปีแล้วที่ไม่ได้สูบ แม่ก็ทำแบบธรรมชาติไปก่อนคือได้มั่งไม่ได้มั่งปีนี้คิดว่าจะได้ผลเต็มที่เพราะว่ามันมีน้ำแล้ว
โอ้โห สงสัยปีเนี้ยผมจะมีพืชผักผลไม้กินไม่ขาดปากแน่นอนเลยนะครับ <laughs> ผมเนี่ยอิ่มจังตังอยู่ครบแน่นอนครับ <laughs>
นี่เราจะทำเมนูอาหารให้กินนะคะแม่จะทำให้กินคือมีส้มตำ แล้วก็เก็บมะละกอจากไร่เราแล้วก็ จะทำซุปหน่อไม้คือแม่ ทำเก็บไว้ตอนหน้าฝนละหน่อไม้ก็ที่นา เก็บใส่ถุงไว้ถนอมอาหารไว้รอกินตอนหน้าแล้งนี่แหละ เราไม่ต้องไปซื้อหน่อไม้ที่ตลาด แล้วก็ทำไข่เจียวแล้วก็ ทำส้มต้มส้มปลาช่อนเราเอาจากบ่อเราเลย แต่ไม่รู้จะเอาได้หรือเปล่าวันนี้มันหนาว
อ้าววันนี้เราจะได้กินของอร่อยๆหรือเปล่าครับเนี่ยโอ้ย
พ่อจะเอาให้ได้หรือเปล่าไม่รู้นะถ้าได้ก็เราก็ย่างกินกันอร่อยไม่ต้องใช้ตังค์เลย เดี๋ยวเอามะละกอไปก่อน รอบแรกคือเอามะละกอเก็บมะละกอก่อนนะ
เรียกได้ว่ามะละกอสดๆจากต้นเลยนะครับคุณผู้ชมโอ้โห
เอาลูกนี้ดีกว่า เดี๋ยวไปเอาตะไคร้ ตะไคร้ที่สวนก็มี พ่อไปไหนเดี๋ยวให้พ่อเอาไม้มะกรูดให้หน่อย ไม่ได้ใส่น้ำน้ำยังไม่ได้ใส่เลยเขียว เดี๋ยวใบมะกรูดไปเอาที่นาเลย
เอา ปลาหลุดไปซะแล้วครับคุณพ่อเอาใหม่ตัวใหญ่กว่าเดิมเลยครับเออ
แม่ไม่ค่อยลงหรอกแม่กลัวผิวเสีย
คุณผู้ชมครับตอนนี้เราก็ได้วัตถุดิบในการทำอาหารวันนี้ครบแล้วนะครับเดี๋ยวในช่วงหน้าเราจะมาช่วยแม่กุหลาบเข้าครัวกันอดใจรอสักครู่แล้วกลับมาชมกันต่อนะครับ
ปลาร้าต้มแล้วนะ ไม่ใช่ปลาร้าดิบนะทุกวันนี้เขาไม่กินดิบกันละ เอาก้าวมาชิมให้แม่สิเป็นไง
กลับเข้ามาสู่รายการคนเปลี่ยนโลกในช่วงที่สามกันแล้วนะครับเดี๋ยวเรากลับมาลุยกันต่อที่ในครัวของแม่กุหลาบนะครับมาดูกันว่าเมนูพอเพียงในวันนี้ของแม่กุหลาบจะต้องใช้เงินกี่บาทและมีอะไรให้เราได้ทานกันบ้างไปชมกันต่อเลยครับ
ไง เราต้องตำให้มันนิ่มก่อนเราค่อยคั้นก็ได้
จำได้ไหมครับคุณผู้ชมมะละกอจากไร่ไข่ไก่ก็จากฟาร์มเล็กๆของแม่กุหลาบและพืชผักอีกหลากหลายชนิดกำลังถูกนำมาทำเป็นอาหารให้เราได้ทานกันครับ
ผักชีฝรั่งนั่นแหละแต่มันเล็ก ถ้าบ้านเราก็เรียกผัก หอมห่อ เดี๋ยวไปเอากระเทียม เอาต้นกระเทียมใส่ส้มตำ เราไม่ต้องใส่กระเทียมแห้งใส่กระเทียมสด เนี่ยผักแม่ปลูกไว้
แม่ผักสวนครัวรั้วกินได้จริงๆนะครับเนี่ยเชื่อแล้วครับว่าปลูกทุกอย่างที่กินได้จริงๆ
กะเพราไปใส่ ต้มส้มปลา มันจะออกกลิ่นกะเพรา
อื้อหือ กลิ่นหอมลอยมาชนจมูกผมเลยนะครับเนี่ยแหมตอนนี้ผมชักเริ่มหิวแล้วนะครับคุณผู้ชม
ที่ข้างบ้านก็มีแม่ปลูกไว้หมดแหละ <laughs> คว้าที่ไหนได้แม่ก็เอาที่นั่น <laughs> ปลาร้าต้มแล้วนะ ไม่ใช่ปลาร้าดิบนะทุกวันนี้เขาไม่กินดิบกันละ เอาก้าวมาชิมให้แม่สิเป็นไง
และนี่ก็คือเมนูพอเพียงโดยแม่กุหลาบนั่นเองครับคุณผู้ชมแต่ละเมนูน่ากินทั้งนั้นเลยใช่ไหมครับบอกไว้ตรงนี้เลยนะครับว่าเมนูวันนี้ไม่ได้เสียเงินสักบาทเลยนะครับเอา งั้นจะรอช้าอยู่ทำไมครับไปลุยกันเลยครับเออเออแม่กุหลาบครับผมขอข้าวสามทัพพีเลยครับ แหม ทีมงานของเราทำหน้าฟินกับอาหารของคุณแม่กุหลาบแบบสุดๆเลยนะครับอุ้ย สงสัยทีมงานของเราจะติดใจรสชาติอาหารของแม่กุหลาบกันยกใหญ่เลยนะครับ กินไม่หยุดเลย อ่ะ งั้นเรามาคุยกับแม่กุหลาบกันต่อดีกว่าครับว่า ทุกวันนี้แม่กุหลาบคิดว่ามีความสุขแล้วหรือยังกับการเปลี่ยนแปลงของตนเองครับ
ก็มีความสุขค่ะ เพราะว่ามันยังไงเราเราทำเกษตรผสมผสาน เรามีกิน เรา เรามีกินทุกอย่างที่เราอยากจะกินใช่ไหม เราก็ไม่ต้องซื้อ เราปลูกทุกอย่างที่กิน แล้วก็ มะละกออย่างนี้ เราก็ไม่ต้องไปซื้อตลาด พริกอย่างนี้ เราก็ไม่ต้องไปซื้อ ตะไคร้อย่างเงี้ย เผื่อบางทีที่ตลาดเขาก็บอกใช้ยาฉีดอะไรอย่างเงี้ย เราก็คิดว่ามันไม่ปลอดภัยไง
เห็นด้วยกับคุณแม่นะครับ อันไหนที่เราสามารถปลูกเองได้ก็ปลูกเองดีกว่า สบายใจกว่าเยอะ อย่างนี้คิดจะแบ่งไปขายบ้างไหมครับ แม่กุหลาบ
แม่ก็ขายมั่ง ให้พี่น้องมั่ง แจกพี่น้องอ่ะ คือเราให้แล้วเรามีความสุขอ่ะ แม่เป็นคนอย่างนั้น คือเวลาให้คนอื่นเขาแล้ว เออ เรามีความสุขดีอย่างนี้ แต่บางทีเราก็ไม่ใช่ว่าเราจะมีนะ แต่เราให้เขาแล้วเราภูมิใจอย่างนี้ว่าได้ให้เขาอย่างเงี้ย ก็เลยคิดว่าแม่คิดว่า ในอนาคตนะ ลูกหลานมันคงจะมาทำต่อ เดี๋ยวนี้ก็ทำรอเขาไปก่อน เห็นแม่เห็นแล้วว่า คนอื่นเขาไปแล้ว พอแก่ตัวมาก็กลับบ้านเดิมนั่นแหละ ก็คิดว่าเอาทำไว้ให้ลูกให้หลานนั่นแหละ
แล้วถ้าจะเรียกชีวิตของแม่กุหลาบในทุกวันนี้ว่าเป็นชีวิตพอเพียงก็คงจะไม่ผิดใช่ไหมครับ
คิดว่าพอเพียงมากๆเลยแหละ เพราะว่าเราก็อยู่ ตายายแล้วก็มีหลานอย่างนี้เราก็มีความสุขแล้วมีน้องชายทำช่วย คือเราไม่ต้องไปทำเยอะหรอก เราก็ทำเหมือน แบบว่าเราทำได้เราค่อยทำไม่ต้องไปจ้างไปอะไรเขา แต่ถ้าทำนาเวลาเกี่ยวอย่างนี้แม่ก็จ้างอยู่ เพราะว่ามันเยอะ เราก็ต้องจ้างเขามั่ง แล้วก็ทำเองมั่ง อย่างข้าวอย่างนี้เวลามัดเวลาอะไรอย่างนี้แม่ก็ทำเอง ตอกข้าวอย่างนี้กอไผ่แม่ขึ้นตัด แม่ก็ทำเอง ตอกมัดข้าวอย่างนี้แม่ก็ทำเอง คือแม่ทำเป็นทุกอย่างแหละ ขุดจอบขุดอะไรได้หมด แต่ตัวเล็กๆนะ แต่แข็งแกร่งดี
อันนี้เชื่อร้อยเปอร์เซ็นต์เลยครับคุณแม่ คุณแม่เป็นหญิงแกร่งมากมากเลยครับ โอ้โห
ไม่เคยมีโรคประจำตัว เพราะว่าแม่ก็ออกกำลังกาย ออกกำลังกายเขาบอก ไม่ออกกำลังกายไม่วิ่งเหรอตอนเช้า โอ้ยฉันทำงานวันหนึ่งวันหนึ่งกี่ชั่วโมง มันเป็นออกกำลังกายในตัวอยู่แล้ว
ว่าแต่ว่าถ้าคุณแม่จะบอกอะไรแก่คุณผู้ชมที่ชมรายการอยู่ขณะนี้ คุณแม่อยากจะบอกอะไรเป็นพิเศษไหมครับ
ก็อยากให้คนสมัยใหม่เขามาทำเหมือนบีกับหมูเขาอย่างเงี้ย ตอนเขามาทำใหม่ๆอ่ะเขาไม่มีไม้ไม้ไม้ที่ทำโรงเรือนอะไรอย่างเงี้ยเขามาถามซื้อแม่ที่ไร่ แม่ก็บอกแต่เขาก็เป็นลูกหลานกันนี่แหละ ก็เลยบอกไปเอาเหอะ คือแม่ชอบไงเห็นเขากลับมาทำขนาดเขาเรียนหนังสือขนาดนั้นแล้วเขายังกลับมาทำแม่ก็ภูมิใจ ก็เลยเออหลานไปตัดเอาเหอะ แล้วเขาถามว่ายายจะเอาเท่าไหร่ไม่เอาหรอกทำไปเถอะอย่างเงี้ย ที่ไม้ที่ทำซุ้มทำอะไรนะแม่ก็บอกให้แกไปตัดเอา เพราะว่าเอื้อเฟื้อกันไง เห็นเขาทำแม่ก็ชอบเพราะว่าเห็นเด็กสมัยใหม่มันไม่อยากทำอยู่แล้ว ลูกหลานแม่นี่คิดว่าถ้ามันแต่จะให้ความรู้นะไม่ใช่ไม่ว่าไม่ให้เขามีความรู้ต้องให้เขามีเพราะว่าเรารู้แล้วว่าคนไม่มีความรู้มันเป็นยังไง
และนี่ก็คือวิถีชีวิตแห่งความพอเพียงของหญิงแกร่งที่ถึงแม้ว่าเธอจะขาดโอกาสทางการศึกษาแต่เธอก็ยังสามารถเลี้ยงดูตัวเองและครอบครัวของเธอได้และเพราะความเด็ดเดี่ยวบวกกับความเข้มแข็งของเธอนั่นเองครับที่ทำให้โลกของเธอนั้นเปลี่ยนไปซึ่งผมเชื่อว่าคุณผู้ชมก็สามารถทำได้เช่นกันส่วนในสัปดาห์หน้ารายการคนเปลี่ยนโลกจะพาคุณผู้ชมลงไปยังหัวใจสำคัญแห่งการเปลี่ยนแปลงโลกของคนทั้งห้ากับสถานที่ที่มีชื่อว่าหนองเลิงเปื่อยทำไมหนองเลิงเปื่อยจึงเป็นหัวใจสำคัญและเกี่ยวข้องอย่างไรกับผู้ร่วมรายการของเราติดตามกันได้ในสัปดาห์หน้านะครับกับรายการคนเปลี่ยนโลกสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
เพราะฉะนั้นการเรียนรู้ในเรื่องเศรษฐกิจพอเพียงนี่เราจะไปเรียนที่ ที่ห้องเรียนอย่างเดียวไม่ได้ครับต้องต้องพาเด็กเด็กมาเรียน รู้จากสถานที่จริง